รายการ XQSoul New A Life รายการที่จะนำทุกท่านไปค้นพบสิ่งใหม่ๆ ปลดปล่อยพลังงานที่แท้จริงในตัวคุณ แรงบันดาลใจใหม่ๆ ชีวิตใหม่ จิตวิญญาณใหม่ๆ ให้ท่านได้ค้นหาแล้วที่นี่ กับกระผม SamXQRoamantixLife ชายผู้เดียวที่จะนำคุณไปสู่ชีวิตใหม่ที่แตกต่าง และความแท้จริงของจิตวิญญาณบนโลกใบนี้ เป็นผู้สนับสนุนรายการของเราได้ ที่นี่